ไอ้ไหน
ซื้อแมสยี่ห้ออะไรเนี่ย
ไอทำไอธรรมดาชื่อว่า Welcare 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 ที่เขาแบบมาโปรโมทกันว่าแบบใช้แล้วน่าจะสิวไม่เธอ
I never say die.
ใช่
I fight until it
ไม่รู้จริงไหมอะนะ
เวลแคร์
hurts.
ไม่รู้จริงไหมอะนะแต่ก็หลงคำคมคำคมคำโฆษณา
<laughs>
<laughs> คือจริงเท็จก็ไม่รู้ใช่ไหมบางคนหน้าเขาก็ไม่เป็นสิวอยู่แล้วไงแต่คือหน้าหนูอะแบบสิวเต็มคางไง
Prepare for battle.
หลงคำคม
เวลแคร์
หลงคำหลอกลวง เวล สระเอวอแหวนลอลิงแล้วก็สระคอควาย
เออไม่เออรู้แล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
อื ม
เออ
Target over there.
หลงคาลมว่าไม่เป็นสิว
เอ้ย ลงมันลงที่เดียวกันเลยเนี่ย
Watch it. Hostile landing near me.
แสดงให้เขารู้ไปเลยพี่ Ms-MaY ว่าเราเก่งกว่า
เย้ไม่มีเกาะ
อ้าวไม่เห็นมีคนเลย
Bam to the wolves.
ว้า
อยู่
Double timing it.
ขวามือโอ้ยเขา ถอยก่อนหนู
We are inside the ring.
ถอยก่อนหนูเละเลย
<laughs>
Let's explore this way.
ไปดีกว่าไม่เล่นเลย เราก็มีปืนก่อนนะมึง แม่งสอยกูทำให้ตัวเอง
First blood.
หนูเรียนแบบพี่ซีเว้ยพี่เห็นพี่ซีถือโมแซมบิกแล้วแบบยิงโดนหนูก็เลยเอามาบ้าง
<laughs>
นะ เดี๋ยวเจอกอบเกตเอ
โอ้โหมันมีตัวลงข้างบนด้วยนี่หว่า
Light ammo here.
มันมาแล้ว
Wingman here. Heavy ammo here.
เปลี่ยนดีกว่าไม่ค่อยมั่นใจ
<laughs>
<laughs> เกิดตายทำไงไม่เอาแล้ว
อะไรปะ
ไม่ work โว้R99 ไปลุย R99 ต้องได้เข็มชาร์จ ทำไมไม่ยิงกันนะ ดูลาดเรา
มันยิงมาแล้ว
มาแล้วอ่ะ
I'm taking fire.
โอ้ยแรงมากเลยพี่ดูดิ
หมิวถอยมาก่อนหมิวถอยมาถอยถอย
แรงเฮียสัตว์
ถอยหมิวถอย ลงมาช้าข้างล่าง
Careful, new kill leader.
มันมาแล้วมันอยู่ในบ้าน
ลงมา ลงมาเออลงมาลงมา
เนี่ยมันอยู่ในบ้าน
Taking a moment to heal.
ออกมาแล้วออกมา
พี่รู้แล้วพี่รู้แล้วพี่ได้ยิน
อยู่บนหัว
ใช่บนหัวบนหัว
พี่เมย์ช่วยน้องยิงหน่อย
กอแตกอแต เหลือนิดเดียว
วอลคิรี่ข้างบนอ่ะข้างบนวอลคิรี่
เดี๋ยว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 
จะ work หรอ
งั้นสเต็ปการชุบ
work work work
เขาชาร์จ นะเว้ย
work work work
เขาชาร์จปืนด้วยนะเว้ย โคตรโหดอ่ะ ชาร์จปืนโหดชาร์จโหด
อ้าว
Give my shield to recharge. Scanning the area.
เดี๋ยวอย่าตายอย่าตายซีลงมา เฮียก่อม่วง
Come on in. Old Painless is waiting.
มันต้องโยนตรงนู้น
มาในบ้านนะในบ้าน มาตั้งสติในบ้านก่อน หรือเรียกมันมาในบ้านเรียกมัน
เอาไงซี
อ้อมดีกว่า
ตามซีไป
อ๋อ
อยู่กับปิ๋วไม่ค่อยจะดี
หนูกลัวโอ๊ย
ก็ไปเกือบครึ่งก่อแล้ว ซีซี ซี ซีนิดเดียวซี ซีนิดเดียวแอคนิดเดียวซี แอคแอคเออ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ซี ซี
โอ้โห
อุ้ยเฮีย
ก็ เกาะม่วงด้วย
เหมียว
แล้วหนูจะสู้ไหวเหรอ
เหมียวมาชกพี่ก็ได้
ชุบก่อนชุบก่อนงั้น ชุบก่อน มันอยู่ตรงนี้สองตัวเลยไอตัวที่ล้มอ่ะ
มันมา
เย้ยได้แค่ควันน่ะ <laughs> พี่ช่วยได้แค่ควันหมิวพี่ช่วยได้แค่ควัน
สู้มันสู้มัน
ตัวยิงไม่ได้
ตัวเดียวสู้มัน
หมิว หมิวไปหมิวหมิวไปหมิว
สู้มันสู้มัน
หมิว
อย่า
1 second, we got this.
<laughs>